ตำรวจตำรวจดอนเมืองเมื่อวานนี้เข้าจับกุมตัวนายชัยฤกษ์ซึ่งจริงเนี่ยคือพระ
อืม
อายุห้าสิบสี่ปี
ค่ะ
และนายพิชัยบัญชาอายุสี่สิบเจ็ดปี พร้อมอุปกรณ์การเสพจับได้ที่หน้ากุฏิสามวัดดังแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง โดยพระชัยฤกษ์ซึ่งกลายเป็นอดีตไปแล้ว บวชพระมาประมาณสามสิบพรรษา มีหน้าที่คอยดูแลเรื่องต่างๆในวัดเป็นโฆษกวัดและเป็นหัวเรือใหญ่นะ
ในการจัดงานต่างๆของวัดค่ะ แม้แต่การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับวัดข้างเคียง ถือว่าเป็นพระนักพัฒนา เป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่นับหน้าถือตาเป็นจำนวนมากค่ะ
อ่ะแต่โดนจับเมื่อวานนี้เพราะเจ้าหน้าที่รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ากุฏิสามหลังเมน วัดนี้
ค่ะ
มีพระรูปหนึ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมักจะชอบชวนเด็กในวัดมาเสพยาในกุฏิกลายเป็นแหล่งมั่วสุม ตำรวจนำกำลังไปสังเกตการและพบพระรูปหนึ่งยืนกับชายคนน่าจะเป็นลูกศิษย์ที่หน้ากุฏิ ทราบชื่อพระชัยฤกษ์และนายพิชัยบัญชา แสดงตัวเป็นตำรวจแสดงบัตรปปสตรวจสอบ ตรวจตัวไม่พ้นไม่พบสิ่งกฎหมายแต่ในกุฏิ
พบอุปกรณ์การเสพและมีถุงซิป มีคราบยาเสพติดติดอยู่
ถามพระชัยฤกษ์
ให้การยอมรับนะคะว่าตนเองได้เสพไอซ์ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ตำรวจก็เชิญตัวพระชัยฤกษ์แล้วก็นายพิชัยบัญชา
อืม
มาที่สน.ดอนเมือง มาขอตรวจหาสารเสพติด เบื้องต้นพบว่าทั้งสองคนมีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
อืม
ส่งปัสสาวะไปตรวจยืนยันผลที่สถาบัน
อืม
บำบัดรักษาแล้วก็ฟื้นฟูยาเสพติดค่ะ
แต่เนื่องจากไม่พบของกลางเป็นยาไอซ์หรือยาบ้า นั่นทำให้อยู่ในฐานะผู้เสพ
ค่ะ
ก็จะส่งตัวไปบำบัด ส่งตัวไปบำบัดท่านผู้ชม อ่ะขณะที่มีรายงานว่าคนร้องเรียนเขาอ้างว่าพระชัยฤกษ์หรือนายชัยฤกษ์เนี่ย
ยังมีพฤติกรรมในการโพสต์ภาพถ่ายเปลือยของตนเองขณะเป็นพระลงในกลุ่มโซเชียลด้วย
อืม
ซึ่งจากการเปรียบเทียบสถานที่กับภาพถ่ายก็พบว่าผนังห้องที่นอนในกุฏิของอดีตพระชัยฤกษ์เป็นสถานที่เดียวกันกับที่ผู้ร้องเรียนได้ส่งมาให้
อืม
แต่ว่าทางอดีตพระก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่รูปตัวเอง แต่ว่าบอกว่าเขาไม่ได้เข้ากลุ่มโซเชียลมาตั้งนานแล้ว
อ้าวก็ใช่อะไร
ใช่
หรือยังไง
ไม่ปฏิเสธว่าเป็น
อ่าจริงๆเปิดหน้าเนี่ยคนละแวกนั้นจะรู้จักเลย เพราะเป็นพระนักพัฒนา
ค่ะ
นี่ อ้าว